บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับน้ำอัดลมเอาไว้มากมาย บ้างก็ว่าอันตราย ดื่มแล้วจะกัดกระเพาะ บ้างก็ว่าดื่มน้ำอัดลมผสมกับนมกลายเป็นหินปูนเกาะลำไส้ เรื่องไหนจริง เรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ 5 น้ำอัดลมกัดกระเพาะจริงหรือ
ส่วนประกอบของน้ำอัดลมนะคะ ก็จะมีกรดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกรดซิตริกกรดที่เกิดจากคาร์บอนไดออกไซด์หรือเรียกว่าคาร์บอนิก หรือว่ากรดฟอสฟอริก กัดกระเพาะจริง ถ้าสมมุติว่าเรากินอยู่ในช่วงท้องว่าง คือถ้าจะทานนะคะ ก็คือแนะนำว่าควรมีอะไรอยู่ในท้องก่อน แล้วก็ทาน ส่วนทำให้กระดูกผุถ้าสมมุติเราดื่มในปริมาณมาก ก็จะทำให้กระดูกผุ
สรุปแล้วเรื่องนี้แชร์ต่อได้นะครับ น้ำอัดลมกัดกระเพาะหากเราดื่มในเวลาที่ท้องว่าง และการดื่มน้ำอัดลมปริมาณมากๆเป็นเวลานานๆ มีส่วนทำให้กระดูกผุเช่นกัน ดังนั้นเราจึงควรระมัดระวังและบริโภคอย่างพอดีนะครับ อันดับที่ 4 8 สิ่งที่จะเกิดขึ้นหากดื่มน้ำอัดลมทุกวันจริงหรือ
จริงค่ะอย่างเช่นพอเรากินน้ำอัดลมปุ๊บเราจะรู้สึกไม่อยากกินข้าวเพราะรู้สึกอิ่มแล้วจากน้ำตาลเราก็จะได้รับสารอาหารที่ควรรับประทานเข้าไปในแต่ละวันน้อยลง ปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในน้ำอัดลมมันมีตั้งแต่0ถึง 12% มันก็เป็นการเพิ่มแคลอรี่เพราะฉะนั้นก็จะอ้วนได้ค่ะ
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงแชร์ต่อได้นะครับ การดื่มน้ำอัดลมมากๆติดต่อกันทุกวันจะส่งผลให้ร่างกายขาดสารอาหาร การจะดื่มสามารถจะดื่มได้นะครับ แต่ก็ต้องดื่มอย่างพอดี ไม่ให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพครับ อันดับที่ 3 ดื่มน้ำอัดลมผสมกับนม กลายเป็นหินปูนเกาะลำไส้จริงหรือ
สิ่งที่เราเห็นทั้งหมดก็บอกได้เลยว่าเป็นแค่ปฏิกิริยาเคมีของโปรตีนเท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวกับบอกว่าทำให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมไม่ได้ หรือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องทำให้เกิดตะกอนเป็นหินปูนในร่างกาย
แม้กระทั่งน้ำส้มสายชู น้ำมะนาวนะครับนะฮะน้ำส้มที่มีสภาวะที่เป็นกรดนะครับเมื่อเจอเข้ากับโปรตีนในนมนะครับ ก็จะเกิดสภาวะเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องวิตกกังวล
ก็เรื่องพวกนี้บางทีถูกเอาไปหลอกขายของด้วย เราเคยเจอมาค่อนข้างเยอะว่าบางคนไปขายอาหารเสริม แล้วก็ทำการทดลองคล้ายๆเงี้ยโชว์ให้ดู
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ สิ่งที่เห็นในคลิปที่แชร์กันเป็นปฏิกิริยาธรรมชาติทางเคมีของโปรตีนในนมที่เมื่อโดนกรดจะตกตะกอนเราสามารถดื่มน้ำอัดลมผสมกับนมได้ แต่ถึงแม้จะไม่อันตรายก็ให้ระวังสภาวะท้องอืดที่อาจจะตามมาครับ อันดับที่ 2 น้ำอัดลมอันตรายจริงหรือ
ก็ยังมีข้อมูลบางส่วนที่ไม่ถูกต้องนักจะทำให้เข้าใจผิดได้ ส่วนประกอบหลักๆของน้ำอัดลมอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำ อันที่2ก็คือเรื่องน้ำตาลหรือสารให้ความหวาน อันที่3ก็เป็นกรดคาร์บอนิก แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นอื่นๆ เช่นแต่งกลิ่นสีแต่งรสแล้วก็สารกันเสียเล็กน้อย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในน้ำอัดลมก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของน้ำตาลมากกว่า ซึ่งมีปริมาณเยอะจริงๆนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละชนิดแต่ว่าที่บอกว่าถึงขั้น10ช้อนโต๊ะนี่อาจจะเยอะเกินไปขององค์การอนามัยโลกแนะนำว่าการบริโภคน้ำตาลต่อวันประมาณ6ช้อนชา ซึ่งอันนี้หมายถึงอาหารทุกชนิดที่มีน้ำตาลหรือว่าผักผลไม้ก็ตามนะแต่ว่าในกรณีของน้ำอัดลมเนี่ย1กระป๋องหรือ1ขวดเนี่ยก็มีปริมาณเยอะเกิน6ช้อนชาอยู่แล้ว
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนไม่ควรแชร์ต่อนะครับ การดื่มน้ำอัดลมสามารถจะดื่มได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องปริมาณน้ำตาล หากเปลี่ยนไปเป็นเครื่องดื่มอื่นที่ไม่มีปริมาณน้ำตาลที่สูง หรือเป็นประโยชน์ต่อร่างกายก็จะได้ความสดชื่นและเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่านะครับ และอันดับที่ 1 ห้ามดื่มน้ำอัดลมผสมเครื่องดื่มชูกำลังจริงหรือ
เป็นการเตรียมโพลียูรีเทนโฟมซึ่งมันจะใช้สารละลายค่อนข้างจะสีคล้ำๆคล้ายกับสีของน้ำอัดลม
ตรงหน้าผมนี้คือสารละลายที่ว่าซึ่งผสมกันเป็นโพลียูรีเทนโฟมหรือว่า PU โฟมครับตัวหนึ่งมีสีดำคล้ายน้ำอัดลมกับอีกตัวหนึ่งก็ออกน้ำตาลคล้ายกับเครื่องดื่มชูกำลังเมื่อผสมกันแล้วก็คนแบบในคลิปก็ได้ผลแบบนี้ครับ
เป็นสาร 2 ตัวที่ทำให้เกิดโครงสร้างที่เป็นโฟมขึ้นมา ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับตัวของน้ำอัดลม
ชัดเจนนะครับว่าของเหลวในคลิปนั้นไม่ใช่น้ำอัดลมและเครื่องดื่มชูกำลังผสมกันแต่ว่าถ้าบริโภค2อย่างนี้ด้วยกันก็ต้องพิจารณาให้ดีครับ
ได้รับคาเฟอีนมากเกินไปก็มีน้ำตาล หากบริโภคเข้าไปมากๆก็จะเกิดโรคอ้วนได้
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับในน้ำอัดลมและเครื่องดื่มชูกำลังไม่ได้มีสารที่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาอันตรายต่อร่างกายแบบคลิปที่แชร์กันนะครับอย่างไรก็ตามไม่ควรดื่มทั้งสองอย่างพร้อมกันหรือมากเกินไปเพราะมีปริมาณน้ำตาลสูงและกาเฟอีนสูงอาจก่อให้เกิดอันตรายกับร่างกายครับ น้ำอัดลมถ้าดื่มมากเกินไปก็อาจจะเป็นโทษต่อร่างกายได้นะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มชนิดใดบริโภคแต่พอเหมาะรวมทั้งดูแลสุขภาพเช่นหมั่นออกกำลังกายเพื่อสุขภาพในระยะยาวไม่ใช่แค่ความสุขระยะสั้นนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง 5 เรื่องฮิตและคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า 2,000 เรื่องได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ค้นหา @sure and share